คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การเล่นรูบิกของผมนะครับ มาเล่นได้ไง มาเจอรูบิกได้ไง ทำไมถึงฝึก และทำไมถึงแบบ เล่นได้ ทำไมถึงอะไรยังไงนะครับ ก็ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่า คลิปที่ผมทำทั้งหมด แรงบันดาลใจนะครับ ในการทำคลิปรูบิกนะครับ ก็คือ ช่องพี่ทามี่อาทิตย์นะครับ ผมเนี่ย แบบเล่นเล่น YouTube อยู่ไง แล้วก็ไปเจอช่อง YouTube ช่องหนึ่งก็คือช่องพี่ทามี่นะครับ ก็คือ ไปดูเอ้ย ก็สนุกดีเขาเล่นรูบิกอะไรเขาเป็นแชมป์ประเทศไทยที่ 10 อะไรเป็นแชมป์นาฬิกาที่ 2 อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ ชอบพี่เขาไง ทีนี้ผมก็ ดูรูบิกไปได้แหละ ตอนแรกก็ 20 รูบิก 20 20 ไม่ใช่ลูกที่ผม ไม่ใช่ลูกนี้นะครับ ไม่ใช่รูบิก 20 ลูกนี้นะครับ คือเป็นลูกอื่นอีกนะครับ แต่พังไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เลยไปที่ร้าน Mr. DIY นะครับ ในโลตัสนะครับ แล้วก็ผมไปซื้อรูบิกลูกนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็แข็งมากๆ แล้วก็ แบบ เล่นแทบจะไม่ได้อะครับ คือเข็ดมือเลยอะครับ พอผมเล่นไปนานแล้วนะครับ ที่จริงก็ลื่นมากๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือผมฝึกจนเล่นเป็นนะครับกับลูกนั้นเลยนะครับ คือเล่นเป็นกับลูกนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะผมก็ซื้อโมยู นะครับ โมยู RSGM 2020 โมยูลูชั่นนะครับ ก็ผมก็ซื้อฝึกแบบ เข้มงวดมากแล้ว ผมก็ฝึก CFOP นะครับ แต่ก็ไม่ได้เต็มสูตรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ผมก็เล่นไปเรื่อยๆ เล่นเล่นเล่น จน ผม ไปแข่งนะครับ ไปแข่งไม่ใช่แข่งรูบิกนะ ไปแข่งคณิตคิดเร็วนะครับ คิดเลขเร็วนะครับ จนได้ที่ 2 ของจังหวัดพัทลุงนะครับ ห่างกัน ข้อเดียวนะครับ ก็คือตอนแรกอ่ะผมขอที่ 1 ไง ขอ X-Men Zero V3 แต่ แม่ว่าผมตั้งใจดีทำดีที่สุดแล้ว แม่ก็เลยซื้อให้ครับ ลูกนี้ ก็คือลูกนี้นะครับ ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ไปดูรีวิวได้นะ ลูกนี้ ในช่องนะครับ ก็ สำหรับการมาเล่นรูบิก ก็จุดเริ่มต้นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นมาทำ YouTube ได้ไงนะครับ ก็ตอนแรกก็มีช่องอยู่แล้วนะครับ ช่อง YouTube ก็ ทำเล่นๆนั่นแหละครับ พอสมัครเสร็จใช่ไหม มันก็ขึ้นจะให้ทำช่องผมก็อะไรวะ ช่องอะไรผมกดกดมั่วๆ มันก็จะมีให้ถ่ายคลิปไง แล้วก็ ผมก็เริ่มสนใจ แล้วก็ตอนนั้นไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย แบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่คิดจะลงรูบิกด้วย แต่เห็นแบบพี่ตามี่ลง พี่ทาดา แล้วก็ช่องหลายๆช่องนะครับ เห็นเขาลงกันแล้วแบบ ยอดวิวก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ผมก็เลยลงไปนะครับ ก็คือ ผลตอบรับก็ไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงแรกๆ แต่ผมก็มีกำลังใจที่มีคนมาดูบ้างนะครับ ยอดคลิปทั้งหมด ก็ที่คนมาดูนะครับ ก็คลิปที่น้อยสุดก็ 3-4 คนนะครับ แต่คลิปที่เยอะๆ ที่คลิปที่แบบส่วนใหญ่รูบิก Free Fire อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีประมาณ 10 คนนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ จะมีประมาณ 10 คนนะครับ ซึ่งขอบคุณทุกคนที่ดูมากๆเลยนะครับ ตอนแรกก็ไม่อยากจะทำหรอกนะครับ ช่อง YouTube นะครับ แต่เห็นก็ทำกันเยอะไง และนี่ก็คือแบบจุดทุกอย่างที่ทำให้ผมมาเล่นรูบิกนะครับ จากเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือ ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ